สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน Enjoy นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการหาเงินนะครับ วิธีการหาเงินเจ้าแอปตัวนี้นะครับ หลายๆคนนะครับก็น่าจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่ามีบางคนนะครับที่ยังไม่รู้นะครับ ทักมาหลายคนนะครับว่าหาเงินยังไงนะครับ วิธีการหาเงินให้เร็วที่สุดนะครับทำยังไงนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนว่าทำยังไงนะครับ นี่ครับเราก็ขุดไปนะครับ ตรงหน้านี้เลยนะครับ อ่าเราก็ขุดไปนะครับ มีวิดีโอนิดนึงครับ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ออกนะครับ อ่า นี่ครับ นี่นะฮะ ก็เราจะขุดนะครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อ่า เราได้แล้วนะครับ ได้เงินแล้วนะครับ ส่วนวิธีการหาเงินแบบรวดเร็วนะครับ โอ้โห ทุกคนได้แล้วครับ สิบ โห นะครับ ได้เยอะนะครับทุกคน แล้วก็ขุดไปครับ อ่า ก็มีโฆษณาวิดีโอนะครับ นิดนึงนะครับ ว้าว ส่วนวิธีการหาเงินที่ผมบอกนะครับ ผมใช้สูตรของผมนะครับ เล่นสล็อตนะครับทุกคน นี่ครับ อันนี้บนนะฮะ ทุกคนครับดูข้างบนนี่นะครับ จะเป็น อ่า จะเป็นคะแนนของเรานะครับ ที่เราสามารถเอาไปเล่นได้นะครับ เล่นสล็อตนะครับ ก็กดไปตรงสล็อตเลยนะครับ อ่า แล้วก็เล่นไปครับ ตรงนี้จะได้เป็นเงินด้วยนะครับ ทุกคนจะได้เป็นเงินนะครับ แล้วก็จะได้เป็นคะแนนด้วยนะครับ เนี่ย แปดพัน คะแนนนะครับ ก็กดไปครับ ทีนึงก็ สี่พัน คะแนนนะครับ อ่า สล็อตนี้มันจะได้นะฮะ ได้เยอะนะครับทุกคน เราจะได้มากกว่าเสียนะครับ เราได้เยอะจริงๆนะครับเนี่ยฮะ อ่า นี่ครับ เราก็เล่นไปนะครับ ได้เยอะครับทุกคน นี่ครับ ได้ตลอดเลยนะครับ อ่า มันก็จะมีเงินให้เราด้วยนะครับทุกคน นี่ครับ เราก็จะได้ตลอดเลยนะครับ วิธีการเล่นนะครับ เล่นสล็อตให้เยอะๆนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ ยี่สิบสาม นะฮะ บาทนะฮะ ก็เป็นเงินของ อ่า ดอลลาร์นะครับ ถ้าเป็นเงินของดอลลาร์นะครับ ก็ตกประมาณ อ่า เยอะอยู่นะครับทุกคน ลองเอาไปคูณกันนะครับ ก็เรานะครับสามารถนะครับถอนได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ อ่า ถ้าใครจะถอนนะครับ ก็กดไปตรงนี้ครับ ตรงรูปเงินเลยนะครับ กดเข้าไปครับ อ่า นี่ครับ จะเป็นของ PayPal นะครับทุกคน หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ สามารถถอนได้เลยนะครับ ถ้าใครถึงแล้วนะครับ มันจะมีช่องกรอกนะครับ มันจะโผล่มาตรงนี้นะครับ ก็ทุกคนนะครับสามารถถอนได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็มีเกมหลายๆเกมให้เราเล่นนะครับ สามารถสะสมได้เยอะแยะนะครับ ถ้าใครนะครับว่างๆนะครับเล่นนะครับ ได้เยอะนะครับ อ่า นี่ไงผมได้แล้วนะครับ อีกหนึ่งบาทนะครับ เป็นสกุลเงินของดอลลาร์นะครับ เป็นหนึ่งบาทนะครับ สามสิบบาทนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ถ้าใครนะครับอยากเล่นนะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับ เจ้าแอปตัวนี้หาเงินเร็วมากนะครับทุกคน ถ้าใครว่างๆนะครับ ก็เข้าไปเล่นกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็ท้ายนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ช่องของผมมีการแจกเงินด้วยนะครับ ทุกคน ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ